สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว Awning นะครับ เป็นผ้า Ripstop นะครับ ก็คือ Ripstop เคลือบ PU สีดำ กันแสงแดดนะครับผม วันนี้จะไปไวหน่อยนะ นี่ครับ Ripstop ก็คือจะเป็นผ้า ลายตารางนะครับ ตีนตุ๊กแกตัวรัดนะครับ เป็นตีนตุ๊กแกนะ นี่ครับ สองตัวครับ น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ แต่กันแสงได้ เคลือบ PU สีดำเดี๋ยวเรามา นี่จะเป็นผ้าสีน้ำตาลนะครับ นะครับ จะเป็นด้านใต้จะเคลือบ PU สีดำ กลางขานี่นะฮะ ข้าง
นี่มานี่มา มันดูยาวมากเลยอะ
ใช่ นี่นะครับจับ นะครับ จับปลายเสานะฮะ แล้วก็ยืด แล้วก็หมุนนะฮะหมุนล็อกนะ ตะเข็บซีนนะ โอเคครับ ผ้าอันนี้ก็ อย่างที่แจ้งไปนะครับ จะเป็นทึบแสงนะ เดี๋ยวเราจะเก็บกันละ เดี๋ยวเก็บให้ดู จบครับผมวิธีเก็บ วิธีรักษาก็คือเวลาใช้งานโดนฝนโดนน้ำค้าง ตากให้แห้งก่อนเก็บนะครับ แล้วมันจะไม่เป็นรา ครับ เดี๋ยวขอจบการรีวิวเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ